ค่ะ โตโยต้า นี่ มีซิงค์ล้างจานด้วย อืม สวยงามค่ะ นี่ด้านในนะคะด้านใน มีผ้าม่านนี่มีม่านด้วยนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขึ้นดูด้วยนะคะ
ครับผม
<laughs> เฮ้ยอันนี้มีลิ้นชักด้วยชักเก็บของ
มีเก๊เก็บของด้วย
มีเป็นเตียงอันนี้ที่ให้นอนนะคะ ใช่ไหมนี่ที่ให้นอน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ
โอ้มีห้องน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เป็น
ใช่ เรามีตู้เสื้อผ้าด้วย
อันนี้เป็นที่นั่งนะคะนั่งกินอะไรก็ได้ที่อยากจะกิน นั่งเล่นไปตลอดทางเลย แล้วก็ที่เก็บไมโครเวฟตู้เย็น ทีวีอันนี้เป็นระบบไฟ อ่ะเดี๋ยวโทษนะคะ
ครับ
ขอเปิดดูหน่อย
นะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะอุ้ยห้องน้ำหรูหราค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ รถบ้าน อืม นี่อ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันได้หมดทุกอย่าง ตู้เสื้อผ้าเก็บของ เป็นชั้น ชั้นใส่ของ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นระบบไฟ แอร์นะคะ โอเคเลย มีปลั๊กไฟที่จับด้วย อืม
ที่ขาย
อืมอันนี้เป็นเต็นท์ผ้าม่านนะคะ สวยงามค่ะ